สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Next Chapter Just ครับ ผมอยากให้คุณลองนึกภาพตามนะครับ คุณกำลังนั่งอยู่ในการนำเสนอ สอง รูปแบบ การนำเสนอแบบที่ หนึ่ง สไลด์แรกเปิดขึ้นมา เต็มไปด้วย bullet point ตัวเลขและกราฟแท่ง ผู้พูดเริ่มต้นด้วยประโยคว่า ผลิตภัณฑ์ของเรามีฟีเจอร์ A B และ C ซึ่งช่วยเพิ่มประสิทธิภาพได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์คุณพยายามตั้งใจฟัง แต่หลังจากผ่านไป ห้า นาที สมองของคุณก็เริ่มล่องลอย การนำเสนอแบบที่ สอง สไลด์แรกเปิดขึ้นมา เป็นภาพของคนคนหนึ่งที่ดูเหนื่อยล้า ผู้พูดเริ่มต้นด้วยประโยคว่า นี่คือคุณพลอย ผู้จัดการโครงการที่เก่งกาจ แต่ทุกคืนเธอต้องกลับบ้านด้วยความรู้สึกเหมือนเป็นผู้แพ้ ทันใดนั้นเอง คุณก็หยุดคิดเรื่องอื่น คุณเผลอโน้มตัวไปข้างหน้าเล็กน้อย แล้วถามในใจว่า แล้วเกิดอะไรขึ้นต่อ ทำไมการนำเสนอที่ สอง ถึงได้ดึงความสนใจของคุณได้ในทันที คำตอบนั้นเรียบง่ายและทรงพลังอย่างยิ่ง เพราะมนุษย์เราไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อประมวลผลข้อมูล แต่เราถูกสร้างมาเพื่อดื่มด่ำกับเรื่องเล่า อย่างที่เราเคยคุยกันไป วิทยาศาสตร์ได้พิสูจน์แล้วว่า เมื่อเราฟังเรื่องเล่า สมองของเราจะจำลองประสบการณ์นั้นราวกับว่ามันเกิดขึ้นกับเราเองจริง ๆ มันคือการสื่อสารที่เจาะผ่านเกราะป้องกันของเหตุผล และเข้าไปเชื่อมต่อโดยตรงกับอารมณ์และความทรงจำของผู้ฟัง ข้อเท็จจริงทำให้คนคิด แต่เรื่องเล่าทำให้คนรู้สึกครับ และคนเราตัดสินใจด้วยความรู้สึก ในโลก business ไม่ว่าจะเป็นการตลาด การขาย หรือการนำเสนอ คนที่ประสบความสำเร็จที่สุด ไม่ใช่คนที่มีข้อมูลดีที่สุด แต่คือคนที่สามารถแปลงข้อมูลที่แห้งล้างเหล่านั้น ให้กลายเป็นเรื่องเล่าที่น่าติดตาม และสร้างการเชื่อมต่อได้ดีที่สุดครับ วันนี้เราจะมาทำในสิ่งที่เหมือนกับการเรียนรู้สูตรลับของผู้กำกับภาพยนตร์ นักเขียนบท และนักการตลาดที่เก่งที่สุดในโลก เราจะมาถอดรหัสโครงสร้างการเล่าเรื่อง ให้เหลือเพียง ห้า องค์ประกอบ ที่เป็นเหมือนพิมพ์เขียวที่คุณสามารถนำไปใช้ได้กับทุกการสื่อสาร เพื่อเปลี่ยนการนำเสนอที่น่าเบื่อ ให้กลายเป็นเรื่องเล่าที่น่าจดจำ ถ้าคุณพร้อมที่จะเรียนรู้ทักษะที่จะทำให้ข้อความของคุณติดอยู่ในใจของผู้ฟังไปตลอดกาล เพื่อเริ่มต้นบทต่อไปในฐานะนักสื่อสารที่ทรงอิทธิพล มาร่วมเดินทางเข้าสู่โลกแห่งการเล่าเรื่องไปพร้อมกันครับ เรื่องเล่าทุกเรื่องต้องเริ่มต้นที่ใครสักคน และนี่คือองค์ประกอบแรก และเป็นจุดที่คนส่วนใหญ่พลาดมากที่สุด องค์ประกอบคือ การสร้างตัวละครเอกที่มีความปรารถนาหรือปัญหาที่ผู้ชมสามารถเชื่อมโยงและเอาใจช่วยได้ ความผิดพลาดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในการเล่าเรื่องเชิงธุรกิจ เรามักจะคิดว่าบริษัทหรือผลิตภัณฑ์ของเราคือพระเอกของเรื่อง สไลด์ของเราจะเต็มไปด้วยประวัติบริษัท รางวัลที่เคยได้รับ หรือความสุดยอดของเทคโนโลยีที่เราคิดค้น นี่คือความผิดพลาดที่ร้ายแรง เพราะไม่มีใครอยากจะฟังเรื่องราวความสมบูรณ์แบบของคุณ ผู้ฟังไม่ได้สนใจคุณ แต่พวกเขาสนใจแค่ตัวของพวกเขาเองเท่านั้น ปรัชญาใหม่ที่ต้องยอมรับ ลูกค้าหรือผู้ชมของคุณคือตัวละครเอกในเรื่อง ส่วนคุณ บริษัท ผลิตภัณฑ์หรือไอเดียไม่ใช่พระเอก แต่คุณคืออาจารย์โยดา แกนดาฟ หรือคิว ในเรื่องเจมส์บอนด์ คุณคือผู้ชี้นำหรือผู้แนะนำ The Guidance ที่จะปรากฏตัวขึ้นมาเพื่อมอบอาวุธวิเศษหรือปัญญาให้กับพระเอก เพื่อช่วยให้เขาบรรลุเป้าหมาย เวิร์กช็อปการสร้างตัวละครเอก ก่อนจะเริ่มเล่าเรื่อง ให้คุณตอบคำถามเหล่านี้ให้ชัดเจน หนึ่ง ใครคือตัวละครเอกของฉัน จงระบุกลุ่มเป้าหมายให้ชัดเจนและมีชีวิต ไม่ใช่ผู้จัดการฝ่ายการตลาด แต่เป็นคุณพลอย ผู้จัดการโครงการที่เก่งกาจแต่กำลังรู้สึกท่วมท้นกับอีเมลและ deadline ที่ไม่สิ้นสุด เธอทำงานหนัก แต่กลับรู้สึกว่าตัวเองกำลังล้มเหลว การสร้าง persona หรือตัวละครสมมุติที่ชัดเจน จะช่วยให้เรื่องเล่าของคุณมีหัวใจ สอง. ตัวละครเอกของฉันต้องการอะไรมากที่สุด The Desire อะไรคือเป้าหมายหรือความปรารถนาที่ขับเคลื่อนผู้เขา คุณพลอย เธอไม่ได้ต้องการโปรแกรมจัดการโปรเจกต์ แต่เธอต้องการความรู้สึกสงบและการควบคุมได้ เธอต้องการที่จะกลับบ้านไปใช้เวลากับครอบครัว โดยไม่ต้องกังวลเรื่องงาน สาม. ตัวละครเอกของฉันกำลังเจ็บปวดกับอะไร The problem อะไรคือปัญหาหรือความขัดแย้งที่ทำให้เขาไปไม่ถึงความปรารถนานั้น คุณพลอยครับ ปัญหาของเธอคือความโกลาหลของการสื่อสารที่กระจัดกระจาย ซึ่งทำให้เธอรู้สึกเครียดและไร้ความสามารถ การนำไปใช้ในการตลาด หน้าแรกของเว็บไซต์ของคุณไม่ควรจะพูดถึงเรา แต่ควรจะพูดถึงคุณคือลูกค้า คุณกำลังรู้สึกท่วมท้นกับปัญหาใช่ไหม คุณปรารถนาที่จะได้รับความต้องการหรือไม่ ในการนำเสนอ เริ่มต้นการนำเสนอของคุณด้วยการวาดภาพของตัวละครเอก ซึ่งก็คือผู้ชมของคุณนั่นเอง และปัญหาที่พวกเขากำลังเผชิญอยู่ ผมรู้ว่าทุกท่านในห้องนี้กำลังเผชิญหน้ากับความท้าทายในการ เมื่อคุณทำให้ผู้ชมกลายเป็นตัวละครเอกในเรื่องเล่าของคุณ พวกเขาก็จะหยุดเล่นโทรศัพท์ และเงยหน้าขึ้นมาฟัง เพราะเรื่องนี้มันคือเรื่องของเขา
หลังจากที่เราได้แนะนำตัวละครเอกและความปรารถนาของเขาแล้ว เรื่องราวที่น่าติดตามจะขาด สอง องค์ประกอบนี้ไปไม่ได้ครับ องค์ประกอบที่ สอง คือ อุปสรรคที่ขวางทาง องค์ประกอบก็คือการระบุถึงศัตรู หรืออุปสรรคที่ชัดเจน ที่ขวางไม่ให้ตัวละครเอกไปถึงเป้าหมายของเขาครับ จิตวิทยาเบื้องหลัง ความขัดแย้งคือเครื่องยนต์ของเรื่องเล่า หากไม่มีอุปสรรคก็ไม่มีเรื่องราว อุปสรรคคือสิ่งที่สร้างความตึงเครียด และทำให้ผู้ชมอยากรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป เวิร์กช็อปการสร้างอุปสรรค อุปสรรคภายนอกคือปัญหาที่จับต้องได้ เช่น การขาดแคลนเวลา งบประมาณที่จำกัด คู่แข่งที่เก่งกา หรือระบบการทำงานที่ไม่มีประสิทธิภาพ สำหรับคุณพลอยก็คือ อีเมลที่ล้นทะลัก และการสื่อสารที่กระจัดกระจายในทีม อุปสรรคภายในคือความรู้สึกที่เกิดขึ้นจากปัญหาภายนอก เช่น ความรู้สึกท่วมท้น ความเครียด ความไม่มั่นใจในตัวเอง สำหรับคุณพลอยก็คือ เธอเริ่มรู้สึกว่าตัวเองเป็นผู้จัดการที่ล้มเหลว อุปสรรคเชิงปรัชญาคือ สงครามระหว่างความดีและความชั่ว หรือความเชื่อที่ลึกซึ้งเช่น ความโกลาหลไม่ควรจะเป็นราคาที่ต้องจ่ายเพื่อความสำเร็จ การนำไปใช้ในการนำเสนอของคุณจงขยี้ความเจ็บปวด หรือ pain point ที่เกิดจากอุปสรรคนี้ให้ชัดเจน การสื่อสารที่กระจัดกระจายนี้ไม่ได้แค่ทำให้โปรเจกต์ล่าช้า แต่มันกำลังทำลายขวัญและกำลังใจของทีม และทำให้คนเก่งๆของเราต้องหมดไฟ องค์ประกอบที่ สาม การปรากฏตัวของผู้ชี้นำและเครื่องมือวิเศษ องค์ประกอบคือ ในขณะที่ตัวละครเอกกำลังจะสิ้นหวัง ผู้ชี้นำซึ่งก็คือคุณ ก็ได้ปรากฏตัวขึ้น พร้อมกับแผนการหรือเครื่องมือวิเศษ ซึ่งก็คือผลิตภัณฑ์หรือไอเดียของคุณ จิตวิทยาเบื้องหลัง เราไว้วางใจผู้ชี้นำที่เคยผ่านปัญหาเดียวกันมาก่อน และมีความเข้าอกเข้าใจ ผู้ชี้นำที่ดีจะไม่แย่งซีนพระเอก แต่จะทำหน้าที่มอบพลังและชี้ทาง เวิร์กช็อปการสวมบทผู้ชี้นำแสดงความเข้าอกเข้าใจ เริ่มต้นด้วยการบอกว่า เราเข้าใจปัญหาของคุณดี เพราะเราเองก็เคย สิ่งนี้จะสร้างความไว้วางใจ แสดงความน่าเชื่อถือ บอกให้เขารู้ว่าทำไมคุณถึงเป็นผู้เชี่ยวชาญที่จะช่วยเขาได้ อาจจะด้วยสถิติ รางวัล หรือคำรับรองจากลูกค้าคนอื่นๆ มอบแผนการหรือเครื่องมือ นี่คือจุดที่คุณจะนำเสนอผลิตภัณฑ์หรือไอเดียของคุณ ไม่ใช่ นี่คือโปรแกรมจัดการโปรเจกต์ของเรา มันมีฟีเจอร์ X Y Z แต่เป็นเราได้สร้าง Clear Task ซึ่งเป็นแผนการ สาม ขั้นตอนที่จะช่วยให้คุณ หนึ่ง. รวบรวมทุกอย่างไว้ในที่เดียว สอง. มอบหมายงานอย่างชัดเจน และ สาม. ติดตามความคืบหน้าได้ในพริบตา มันคือเครื่องมือที่จะมอบความสงบ และการควบคุมกลับคืนมาให้คุณ การนำไปใช้ เปลี่ยนจากการขายฟีเจอร์ มาเป็นการมอบแผนการสู่ความสำเร็จ คุณไม่ใช่เซลส์แมน คุณคือที่ปรึกษาที่น่าเชื่อถือ เมื่อพระเอกได้รับเครื่องมือวิเศษแล้ว ก็ถึงเวลาของจุดไคลแม็กซ์และบทสรุปของเรื่องราว องค์ประกอบที่ สี่ คือ จุดไคลแม็กซ์และการเปลี่ยนแปลง องค์ประกอบคือการแสดงให้เห็นว่าเมื่อตัวละครเอกได้ใช้เครื่องมือ หรือแผนการที่คุณมอบให้ ชีวิตของเขาเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นอย่างไร จิตวิทยาเบื้องหลัง สมองของมนุษย์เราต้องการการปิดฉาก เราต้องการที่จะเห็นภาพหลังที่ประสบความสำเร็จเพื่อที่จะได้พิสูจน์ว่าการเดินทางผ่านความขัดแย้งนั้นคุ้มค่า เวิร์กช็อปการสร้างภาพแห่งความสำเร็จ จงแสดงอย่าแค่บอก show don't tell แทนที่จะบอกว่าโปรแกรมของเราช่วยให้การทำงานมีประสิทธิภาพขึ้น ให้แสดงภาพว่า ตอนนี้คุณพลอยเริ่มต้นวันของเธอด้วยความสงบ เธอรู้แน่ชัดว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุด ทีมของเธอสื่อสารกันอย่างราบรื่น และ deadline ก็ถูกส่งมอบก่อนกำหนด ในตอนเย็นเธอสามารถปิดคอมพิวเตอร์ได้ตอน ห้า โมงตรง พร้อมกับความรู้สึกภาคภูมิใจ และกลับไปใช้เวลากับครอบครัวได้อย่างเต็มที่ เปรียบเทียบภาพก่อนและภาพหลัง การแสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงจากความโกลาหล สู่ความเป็นระเบียบ จากความเครียดสู่ความสงบ คือสิ่งที่ทรงพลังที่สุด การนำไปใช้ ใช้ Case Study หรือ Testimonial จากลูกค้าจริง เพื่อทำให้การเปลี่ยนแปลงนี้ดูสมจริง และน่าเชื่อถือยิ่งขึ้น องค์ประกอบที่ ห้า คือคำเชิญชวนสู่การเดินทางครั้งใหม่ องค์ประกอบคือ หลังจากที่ได้แสดงให้เห็นถึงความสำเร็จของตัวละครเอกแล้ว ก็ถึงเวลาที่จะยื่นเครื่องมือวิเศษนั้นให้กับผู้ชม และเชิญชวนให้พวกเขาได้เริ่มต้นการเดินทางของตัวเอง จิตวิทยาเบื้องหลัง ผู้ชมได้เชื่อมโยงตัวเองเข้ากับตัวละครเอกเรียบร้อยแล้ว พวกเขาเห็นแล้วว่า ความสำเร็จนั้นเป็นไปได้คำเชิญชวนคือสะพานที่จะนำพวกเขาจากโลกของเรื่องเล่า มาสู่โลกของการลงมือทำเวิร์กช็อปการสร้างคำเชิญชวนที่ทรงพลัง ต้องชัดเจนและตรงไปตรงมา บอกให้เขารู้ว่าคุณอยากให้เขาทำอะไรต่อไป ลงทะเบียนเพื่อทดลองใช้ฟรี ดาวน์โหลดอีบุ๊กของเรา นัดเวลาเพื่อพูดคุยกับทีมงานของเรา ต้องง่ายที่จะทำ ทำให้ขั้นตอนต่อไปนั้นง่ายที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ต้องท้าทายให้พวกเขาเลือก คุณสามารถปิดท้ายด้วยการสรุปทางเลือกสองทางที่อยู่ตรงหน้าผู้ชมได้ คุณสามารถเลือกที่จะใช้ชีวิตต่อไปในความโกลาหลแบบเดิมๆ หรือคุณสามารถเลือกที่จะเริ่มต้นการเดินทางสู่ความสงบ และความสำเร็จได้ตั้งแต่วันนี้ โครงสร้าง ห้า องค์ประกอบนี้คือพิมพ์เขียวที่อยู่เบื้องหลังภาพยนตร์ฮอลลีวูด โฆษณาที่ประสบความสำเร็จ และสุนทรพจน์ที่เปลี่ยนแปลงโลกทุกชิ้น ตัวละครเอกที่มีปัญหาได้พบกับผู้ชี้นำที่มอบแผนการให้ และเชิญชวนให้เขาลงมือทำซึ่งจะนำไปสู่ความสำเร็จและหลีกเลี่ยงความล้มเหลว เพื่อให้เห็นภาพชัดยิ่งขึ้น เรามาลองประกอบร่างเรื่องเล่าสำหรับการนำเสนอ โดยใช้โครงสร้าง ห้า องค์ประกอบนี้กันครับ สถานการณ์ คุณกำลังจะนำเสนอไอเดียใหม่ เกี่ยวกับวิธีการทำงานแบบไฮบริดให้กับคณะผู้บริหาร การนำเสนอแบบเก่าเต็มไปด้วยข้อมูล สวัสดีครับ จากการวิจัยพบว่าการทำงานแบบไฮบริดสามารถเพิ่ม productivity ได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์และลดอัตราการลาออกได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ดังนั้นเราจึงควรจะปรับเปลี่ยนนโยบาย โดยมีรายละเอียดดังนี้ น่าเบื่อและไม่สร้างการเชื่อมต่อ การนำเสนอแบบนักเล่าเรื่องใช้ ห้า องค์ประกอบ หนึ่ง. เริ่มต้นด้วยตัวละครเอกและอุปสรรค สวัสดีครับทุกท่าน ผมอยากจะเริ่มต้นด้วยเรื่องราวของคุณสุชาติ พนักงานฝ่ายการตลาดที่เก่งที่สุดคนหนึ่งของเรา คุณสุชาติรักในงานของเขา แต่ทุกๆวันเขาต้องใช้เวลา สอง ชั่วโมง บนท้องถนนเพื่อเดินทางมาที่ออฟฟิศ เขาเริ่มรู้สึกหมดไฟ และเริ่มตั้งคำถามว่า ความทุ่มเทของเขามันคุ้มค่าหรือไม่ และคุณสุชาติก็ไม่ใช่คนเดียวครับ นี่คือปัญหาที่พนักงานเก่งๆของเราหลายคนกำลังเผชิญอยู่ ผู้ชมที่เป็นผู้บริหารจะเริ่มรู้สึกเชื่อมโยง และเห็นปัญหา สอง. แนะนำผู้ชี้นำและเครื่องมือวิเศษ ปัญหาการหมดไฟและการสูญเสียคนเก่งนี้ คือสิ่งที่ทำให้ผมและทีมได้ใช้เวลา สาม เดือนที่ผ่านมาในการค้นหาทางออก และเราก็ได้พบกับแผนการที่น่าสนใจ นั่นคือ นโยบายการทำงานแบบไฮบริดที่ยืดหยุ่น ซึ่งไม่ใช่แค่อนุญาตให้ทำงานที่บ้าน แต่เป็นระบบที่ออกแบบมาเพื่อ สาม. แสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลง ลองจินตนาการถึงภาพหลังดูสิครับ คุณสุชาติสามารถใช้เวลา สอง ชั่วโมง ที่เคยเสียไปกับการเดินทาง มาใช้เวลากับครอบครัวในตอนเช้า เขาเริ่มต้นวันด้วยพลังงานที่เต็มเปี่ยม เขาสามารถทำงานเชิงลึก ที่บ้านได้อย่างมีสมาธิ และเข้ามาที่ออฟฟิศในวันที่ต้องมีการระดมสมอง เขากลับมารักในงานของเขาอีกครั้ง และผลงานของเขาก็ดีขึ้นอย่างก้าวกระโดด วาดภาพความสำเร็จที่น่าดึงดูด สี่. คำเชิญชวนสู่การลงมือทำ สิ่งที่ผมนำมาเสนอในวันนี้ไม่ใช่แค่นโยบาย แต่คือโอกาสที่จะทำให้เรากลายเป็นองค์กรที่ดึงดูด และรักษาคนเก่งที่ดีที่สุดเอาไว้ได้ โอกาสที่จะเพิ่มทั้ง productivity และความสุขของพนักงาน ผมขอเชิญชวนให้ทุกท่าน ได้ร่วมกันพิจารณาและผลักดันการเดินทางสู่บทต่อไปของวัฒนธรรมองค์กรของเราครับ จะเห็นได้ว่าการเล่าเรื่องไม่ได้เปลี่ยนแปลงข้อมูล แต่มันเปลี่ยนแปลงวิธีที่ผู้คนรับและรู้สึกต่อข้อมูลนั้น ตลอดการเดินทางของเราในวันนี้ เราได้ถอดรหัส พิมพ์เขียวที่อยู่เบื้องหลังการสื่อสารที่ทรงพลังที่สุด ศิลปะแห่งการเล่าเรื่อง เราได้เรียนรู้ ห้า องค์ประกอบที่เป็นหัวใจสำคัญคือ หนึ่ง. ตัวละครเอกที่มีปัญหา สอง. อุปสรรคที่ขวางทาง สาม. ผู้ชี้นำที่มอบแผนการ สี่. การเปลี่ยนแปลงสู่ความสำเร็จ และ ห้า. คำเชิญชวนสู่การลงมือทำ เราได้ค้นพบว่าไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุด ไอเดียที่ปฏิวัติวงการ หรือข้อมูลที่ลึกซึ้งที่สุด ก็จะไร้ความหมาย ถ้าคุณไม่สามารถบรรจุมันในเรื่องเล่าที่สามารถเชื่อมต่อกับหัวใจของผู้ฟังได้ ผมอยากจะทิ้งท้ายไว้ว่า ข้อเท็จจริงและข้อมูลก็เปรียบเสมือนก้อนอิฐ มันแข็งแรงเป็นประโยชน์และนำเป็น แต่เรื่องเล่าคือสถาปนิก ที่นำก้อนอิฐเหล่านั้นมาก่อร่าง สร้างให้เป็นบ้านที่อบอุ่น ปราสาทที่ยิ่งใหญ่ หรือวิหารที่น่าเลื่อมใส ที่ผู้คนอยากจะก้าวเข้ามาและใช้เวลาอยู่ด้วย บทต่อไปของชีวิต A next chapter ไม่ว่าคุณจะเป็นนักการตลาด ผู้นำ หรือใครก็ตามที่ต้องการจะสร้างการเปลี่ยนแปลง ความสามารถในการเป็นสถาปนิกแห่งเรื่องเล่า คือทักษะที่จะกำหนดความสำเร็จของคุณ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังช่อง The Next Chapter Just นะครับ หวังว่าเครื่องมือในวันนี้จะเป็นประโยชน์ให้คุณได้เริ่มต้นสร้างสรรค์เรื่องเล่าที่ทรงพลังของคุณเองครับ เราอยากเห็นการเริ่มต้นของคุณ คอมเมนต์บอกเราหน่อยไหมครับว่า มีผลิตภัณฑ์ ไอเดีย หรือการนำเสนออะไร ที่คุณจะลองเอาพิมพ์เขียว ห้า องค์ประกอบนี้ไปปรับใช้เป็นอย่างแรกสำหรับวันนี้ขอให้เรื่องเล่าของคุณเป็นที่น่าจดจำ สวัสดีครับ